สวัสดีจ้า แม่นายเจ้ามาแล้ว มาเปิดร้านแต่เช้านะคะ เดี๋ยวแม่นายวันนี้มีภารกิจก่อนที่จะยก ของออกไปเรียงข้างนอกนะคะ วันนี้แม่นายจะทำชุดนี้นะคะ เอาให้ดู เดี๋ยววันนี้แม่นายจะมีการสร้าง pattern แล้วก็ ทำชุดราตรีนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ มันร่วงนะคะ ผ้ามันไหลนะ แม่นายจะให้ดู แบบคร่าวๆหมายถึงว่า ให้ดูผ้า ค่ะ ดูผ้าที่แม่นายจะเริ่มนะคะจะเริ่มทำวันนี้นะคะชุดนี้นะคะ และเสร็จพอแม่นายเสร็จ จากการที่ทำ ตัวนี้แล้วนะคะ ทำคุมไหล่เนี่ยให้ดู เนี่ยค่ะอันนี้คือผ้าลูกไม้นะคะอันนี้คือผ้าพื้นที่เราจะซับในนะคะ อันนี้คือผ้าลูกไม้อย่างนี้นะคะ เสร็จเดี๋ยวแม่นายจะคุม แม่นายจะสร้างแบบแล้วทีนี้แม่นายจะแต่งหุ่นให้ดูก่อนว่าสร้างในแนวไหนนะคะ ก็ใช้ประมาณว่าเอาลูกไม้เข้าคุมเนี่ยค่ะ คอปีนอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แม่นายให้ดูลักษณะของงานก่อนวันนี้ เสร็จ แม่นายก็จะไปยกของ แม่นายก็จะไปยกของแล้วก็ มาทำ pattern ไปยกของออกข้างนอกก่อนแล้วก็มาทำ pattern นะคะ เนี่ย วันนี้แม่นายต้องทำงานลักษณะนี้เป็นชุดราตรีลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปแม่นายยกของเนี่ยแม่นายจะไม่ได้พูดนะคะ ให้ FC ดูไปเนาะ แม่นายขอไปยกของก่อน นะคะ แม่นายก็อยากให้เห็น น่าจะเห็นอยู่ แล้วแม่นายจะไปยกของมันจะไม่มีเสียงนะคะเพราะแม่นายเดินเข้าเดินออกเนาะ ขอเวลายกของแป๊บนึง ยกของไปเลี้ยงข้างนอกอะค่ะ วันนี้แม่นายไม่ได้เปิดข่าวให้ฟัง งานชุดนี้ก็เป็นตัวใหม่นะคะ FC ท่านใดสนใจงานชุดแต่งงานตัวนี้ ก็โทรมาสั่งได้เป็นชุดยาวนะคะ ปาดไหล่แต่งลูกไม้ สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ อ๋อลืมไป ว่าจะบอกโชว์ ลูกค้านี่ค่ะ FC ท่านใดสนใจชุดลูกไม้นะคะเป็น ครึ่งท่อนกระโปรงตัวเสื้อตัวลูกไม้คลุมด้วยบ่า บ่าคลุมด้วยมุ้งซีทูนะคะแขนโป่งนะคะ ในชุดละ 2,500 นะคะ ไอ้ที่แม่นายถือเนี่ยมันจะชุดละ750เดี๋ยวแม่นายให้ดูแบบนะคะ นี่ค่ะ750นะคะ แม่นายให้ดูทีละตัวเนาะอันนี้คือลูกไม้แดงค่ะ อันนี้คือกำลังเซลล์นะคะหน้าร้าน FC ค่ะ750ค่ะจาก 1,500 ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้สีม่วงมีโบตรงนี้แขน ตุ๊กตา ถึงไหล่ จีบระบายถึงไหล่นะคะ เสร็จแล้วก็ สีเหลืองมันมีนะในชุดมีสีเหลืองสีม่วงสีเขียว น่ารักดีต่อใต้อกนะคะนี่ค่ะต่อใต้อกแล้วจีบจีบ750นะคะ มีอยู่5ตัวนี่คือตัวสุดท้ายแล้วค่ะแต่งด้วยลายจุดนะคะ อันนี้ใส่ไปเที่ยวไปงานไปห้าง มันได้ทุกงานเลยค่ะเนี่ยใส่ทำงานยังได้เลยค่ะเนี่ยสวยค่ะนะ750นะคะ เหลืออยู่5ตัวค่ะ อันนี้มันจะเป็นชุดจ้ำเด็กมันจะเป็นกางเกงนะคะ เนี่ยกระโปรงเปิดได้นะคะเนี่ยเป็นกางเกง ข้างหน้าใส่แล้วมองไม่รู้เด็กๆสามารถใส่ทำงานได้นะคะเนี่ยค่ะ เหลืออยู่3ตัว450เหลืออยู่3ตัวเดี๋ยวแม่นายให้ดูทีละตัวเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไซส์ S นะคะ แม่นายเซลล์ของวันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกางเกงนะคะเนี่ยมันเปิดได้นะคะ ข้างในเขาจะเป็นกางเกงข้างหน้าเขาจะเป็นตัวพับแบบนี้ค่ะเป็นกระโปรงนะคะ นี่ก็450สีชมพูค่ะนี่คือข้างหลังค่ะ อันนี้ไซส์ XL นะคะคนตัวใหญ่หน่อย พอดีมันเหลืออยู่ไซส์ละตัวแม่นายเลยเอามาเซลล์อันนี้ก็เป็นกางเกงค่ะ เด็กๆเด็กๆประมาณ25 18 up ถึง25กำลังโอเคนะคะ แม่นายเสนอไป3ตัวคือกำลังเซลล์อยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ก็ติดต่อมาได้เนี่ย3ตัวนี้450ทุกตัวนะคะ ชุดตัวนี้มันจะเป็นชุดแต่งงานยาวขนาดนี้เลยนะคะ จากไหล่55 นิ้ว ไซส์ M นะคะ บ่า C2 คอ V นะคะ อันนี้แม่นายเซลอยู่ 2,500 จาก 4,500 เหลือ 2,500 นะคะ FC ท่านใดสนใจโทรมาถามได้นะคะ อันนี้มันเป็นลูกไม้ข้างในเป็นซาตีนนะคะ แขนเป็น ผ้ามุ้งนะคะ วันนี้แม่นายจะเอางานเซลล์ออกให้หมดนะคะ อันนี้คือสีฟ้า กระโปรงอ่ะเขาเปิดได้นะคะ กระโปรงตัวนี้เปิดเป็นลูกไม้อยู่ข้างในนะคะ ไหล่เป็นไหล่เขาเรียกว่าไหล่ตกไหล่เปิดไหล่ เป็นชุดเปิดไหล่มีสายผูกเอวให้เส้นหนึ่งนะคะ อันนี้จาก 4,500 แม่นายขายอยู่ 2,500 ลูกไม้ตัวนี้แพงนะคะ ลูกไม้ตัวนี้เม็ดละ850ค่ะ ใส่แขนใส่คอแต่งปกนะคะFC ท่านใดสนใจแต่ละชุดที่แม่นายกำลังเซลล์อยู่เนี่ยค่ะติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ชุดนี้ก็สีฟ้าแต่งได้ลูกไม้ค่ะลูกไม้สีขาวสีครีมค่ะครีม off-white นะคะ อันนี้ก็ลดจาก 4,500 เหลือ 2,500 นะคะ มีเยอะอยู่งานรถมีเยอะอยู่สามารถเข้ามาดูในร้านได้ หรือว่าถูกใจที่แม่นายโชว์อันนี้เป็นไซส์ L นะคะ ไซส์ L มีหลายตัวอยู่ค่ะ ช่วงนี้แม่นายกำลังเซลล์งานนะคะ แม่นายกำลังหางานมาเซลล์ อย่างก็ชุดนี้เนาะ ชุดนี้จาก750เหลืออยู่500นะคะ ลายปลาคราฟเสร็จแล้วก็มีเอวแล้วมีเสื้อ นะคะเป็นกระโปรงนะคะอันนี้ลายปลาคราฟนะคะ ยาวค่ะกระโปรงยาวถึงตาตุ่มเลยนะคะเสื้อ ไซส์อยู่ที่ 2XL นะคะ อันนี้เป็นชุดเดรส ชุดแสกนะคะ ใส่ไปงานใส่ไปทำงานได้ ไซส์ประมาณ 3XL ไซส์ใหญ่นะคะ จาก 750 ขาย 500 500 มีอยู่ 2 ชุดนะคะ ที่โชว์อยู่หน้าประตูเลยค่ะ โอเค แม่นายเสร็จยกของไปข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปข้างนอกแป๊บนึง ไปแต่งหน้าร้านแป๊บนึง เดี๋ยวแม่นายทำความสะอาดร้านแป๊บนึงเนาะ วันนี้มาเปิดก็ไลฟ์สดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีงานเร่งที่กำลังจะสร้าง pattern น่ะ ชุดอยู่ในหุ่นนี่แหละค่ะ แม่นายขอกวาดบ้านถูบ้านแป๊บนึงนะคะ แม่นายจะต้องเร่งชุดนี้ให้เสร็จพรุ่งนี้ เสร็จพรุ่งนี้ตอน นี่ผ้าเขาจะเยอะมากแม่นายเก็บขึ้นก่อน เดี๋ยวไปเหยียบของเขาขาดค่ะ แม่นายถอยกันนะ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยมาโชว์ไกลๆ ค่ะ นี่แหละ เป็นชุดเร่งวันนี้ แม่นายถึงรีบรีบไลฟ์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสร้าง pattern สร้าง pattern เมื่อวานนี้แม่นายก็สร้างให้ดูทีแล้วเนาะ วันนี้แม่นายจะไม่ไลฟ์นะ สร้าง pattern อะ ไลฟ์วันละเวลาเช้า ตอนนี้ขอกวาดบ้านก่อน ให้มันเสร็จเป็นอย่างๆค่ะ ตอนนี้ขอเตรียมพื้นที่เตรียมสถานที่ก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ แม่นายก็จะย้ายไปเรื่อยๆ ย้ายกล้องไปเรื่อยๆ เพราะว่าแม่นายกวาดตรงนู้น แม่นายก็จะย้ายมาตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นมันทำความสะอาดไม่ได้เนาะ ลูก FC อย่าเพิ่งตาลายนะ <laughs> ย้ายกล้องบ่อยค่ะ เดี๋ยวก็จะย้ายมาอยู่ข้างหน้านี้แหละแม่นายจะเข้าไปกวาดข้างใน เดี๋ยวนะคะ รู้สึกหลอดไฟมันเริ่มพัน ถ้าไฟพันน่ะแม่นายจะมาไม่ได้ โทษทีนะคะ FC ค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งอ้วก อ่ะ พอละ ไม่หมุนละ ตรงนั้นกวาดได้ละ นี่แหละค่ะ เช้ามามันก็เหนื่อย เหนื่อยประมาณนี้แหละค่ะ เฮ้ย ไปช่างเยอะมันก็เหนื่อยเนาะ พอแม่นายยืนมากๆมันก็ปวดหัวเข่า ก็เลยขอนั่งทำหน่อยนึง ค่ะ เป็นคนเป็นโรคหัวใจเปล่าไม่รู้นะเหนื่อยง่ายอ่ะหรือว่าอายุเยอะนี่แหละ พักนี้มันติดโควิดเนาะ2 ปีมานี่แม่นายไม่ได้ไปตรวจ แม่นายไม่ได้ไปตรวจไอ้นั่นเลยนะ เขาเรียกว่าตรวจภายในอ่ะ ตรวจมะเร็งอะค่ะ2 ปีแล้วไม่ได้ไปเช็คร่างกาย ปกติเช็คร่างกาย ทุกๆปี 12 สิงหาไปเช็คฟรีนะคะอายุ60แล้วอะ เขาบอกว่า60เนี่ยควรมาตรวจทุกๆปี แต่ทีเนี้ยแม่นายไปปีแรกที่เป็นโควิดหนักๆเขาไม่ตรวจ เขาบอกว่ามันติดโควิดแม่นายไม่ต้องมา เพราะว่าโรงพยาบาลอะ เชื้อมันเยอะ คุณหมอว่าอย่างนี้ก็เลยไม่ได้ไปเลย อันนี้เห็นว่ามันดีขึ้นแล้วนะเดี๋ยว12 สิงหานี่แหละ อีกไม่กี่เดือนนี่แหละ แม่นายจะไปตรวจภายในก่อน เพราะว่าเหนื่อย ทำอะไรก็เหนื่อย FC เอ้ย ทำได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็นั่งแล้วไม่ไหวแล้ว กวาดบ้านถูบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่นายจะลงไลฟ์อะเนาะ ลงไลฟ์แป๊บนึง ไปหา รับประทาน อาหารเช้าไม่งั้นไม่มีแรงทำงาน FC อย่าเพิ่งเบื่อแม่นายนะช่วยแม่นายกดไลค์กดแชร์ให้แม่นายหน่อยนะคะใน YouTube อะค่ะ อันนี้ใน Facebook ก็กดไลค์ให้แม่นายแชร์ช่วยแชร์ให้แม่นายด้วยคนอื่นจะได้เห็นเนาะ ว่าร้านแม่นายเนี่ยเปิดแต่7 โมง แต่แม่นายมาก่อนแต่7 โมงนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่นายขอ ไป ชุบ ไปซักผ้าถูบ้าน FC อยู่ในนี่กันนะ อยู่ในไลฟ์ไปก่อน อย่าลงไปไหนนะจ๊ะ เฮ้ย ได้ฝุ่น เป็นทุกครั้ง ที่ถูบ้านกวาดบ้าน เป็นคนภูมิแพ้แพ้ฝุ่น แม่นายรู้สึกว่ากล้องมันเอียงๆนะ ยืนมองอยู่ข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวแม่นายนั่งพักหายเหนื่อยแป๊บเนาะ เดี๋ยวแม่นายจะลงได้เดี๋ยวคุยกันขอคุยกัน ค่ะ แหกๆเลยค่ะ ยกของออกเสร็จก็มากวาดบ้านเหลือแต่ถูบ้าน เดี๋ยวถูบ้านเนี่ยแม่นายจะปิดไลฟ์ก่อนเพราะว่า แม่นายจะทำวันนี้จะทำคลิปสั้นๆ เดี๋ยว FC จะเบื่อทำอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ เดี๋ยวก่อนนะ เหงื่อค่ะ แม่นายชอบเหงื่อออกบนหัวน่ะ มัน น่าจะเป็นโรคประจำตัวเนาะ แต่หมอก็ไม่เห็นบอกว่าเป็นอะไร แม่นายต้องใช้ผ้าขนหนูนะซักผมอย่างเงี้ย ให้มันแห้งก็เดี๋ยวตากแอร์ทั้งวัน มันจะอบไม่ได้เพราะแม่นายใส่ที่คาดผมด้วย เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะมานั่งทำ pattern อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูเนื้อดูตัวเราให้สะอาด ลูกค้าเข้ามา ก็จะได้ไม่มารังเกียจเราเนาะ เขาเห็นร้านสะอาดลูกค้าก็จะเข้า ค่ะ เสร็จแล้วทุกอย่างในร้านเสร็จแล้วเหลือแต่ถูบ้าน เดี๋ยวแม่นายขอลงไลฟ์ก่อน แล้วก็ฝาก FC ฝากท่านใดที่เปิด ไลฟ์สดของแม่นายตอนเช้าเนี่ยนะไลฟ์สดนี่คือ ไลฟ์สดนี่คือ Facebook นะคะ เดี๋ยวแม่นายอัพไป YouTube เป็นคลิปนะคะ ดูคลิปให้แม่นายด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าในร้านที่เสนอไปเมื่อต้น ไลฟ์ตะเกีย ก็โทรสั่งได้ค่ะ มีไซส์เก็บไซส์เล็กก็เก็บเป็น ไซส์ใหญ่ก็เก็บเป็นไซส์เล็กได้นะคะ แต่ไซส์เล็กเก็บเป็นไซส์ใหญ่ไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่มีเนื้อผ้าค่ะ โทรมานะคะ สนใจก็ 0956458253 นะคะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ